สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็มาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับตรงกับวันที่ 6 เมษายน 2566 นะครับ แกะอีกกล่องนึงนะครับมาครับแกะเลยนะครับ มีส่งมาขายนะครับ ซื้อจริงติดต่อได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวรีบแกะรีบโอนนะครับ เพราะว่า ส่งมาเพิ่งได้รับนะครับ แล้วก็ สมาชิกท่านเนี่ยส่งมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมไม่แกะนะครับ <laughs> คือกว่าจะมาถึงที่ผมอ่ะใช้เวลาหลายวันนะครับ แล้วก็วันนี้รีบมาแกะให้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ ส่งมาขายจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้าง ก็ซื้อจริงติดต่อได้นะครับ นี่เหรียญอยู่ในถุงนี้นะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ อันนี้ส่งมาขายนะครับ อันไหนถ้าส่งมาขายก็จะแจ้งว่าส่งมาขายนะครับ ถ้าเกิดว่า ซื้อมาผมก็จะแจ้งว่าซื้อมานะครับ นี่เมื่อกี้ก็แกะไปนะครับ มีแผง หมุนเวียนปี 58 นะครับ ใครสนใจก็ ติดตามรับชมรีวิวได้ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ อันนี้นะครับลงขายแล้วนะครับ ลงขายแล้วทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็แยกช่องชัดเจนนะครับ ช่องซื้อช่องขายนะครับ อันนี้เดี๋ยวแกะดูเลยนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ <coughs> ก็เน้นรับซื้อนะครับ เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าส่งมาขายได้จริงหรือเปล่านะครับ ติดต่อได้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันนะครับ ว่าส่งมาขายได้จริงนะครับ อ๋อเป็นเหรียญครุฑนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ พอดีวันนี้อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือ น่าจะอากาศร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ มีอาการไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับ เนี่ยเพิ่งได้มาแกะกล่องตอน จะ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ เนี่ยเพิ่งมาแกะกล่องเลยนะครับ พอดีช่วงเช้านี่พักทั้งวันเลยนะครับ พักครึ่งวันแล้วก็ ตื่นมาช่วงบ่ายก็มาเริ่มเคลียร์ของนะครับ เคลียร์เหรียญที่ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญครุฑนะครับอ๋อมี6เหรียญนะครับ เหรียญ10 บาทครุฑนะครับ แบบนี้รับซื้อนะครับ แล้วก็ ที่ได้มาอีกนะครับ ก็คือเป็นเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงนะครับ อันนี้รับซื้อแบบธรรมดานะครับ ผมไม่ได้รับซื้อเหรียญปี 24 นะครับ <laughs> ปี 24 เหรียญ หายากนะครับ ปี 24 นะครับ เหรียญเล่นกันเป็นแสนนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามีกี่เหรียญในประเทศไทยนะครับ แต่ที่เห็นอยู่ก็คือเหรียญเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปให้ดูดีกว่านะครับ อันนี้ไม่ใช่หลักแสนนะครับ ไม่ใช่หลักแสนก็ส่งมาขายได้นะครับ แต่ว่าราคาอยู่ที่พอใจหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวนับให้ดูเลยนะครับ เหรียญไม่เยอะนะครับ 2 3 4 5 6 7 8มีครุฑตรงด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 เหรียญนะครับแล้วก็ครุฑตรง1เหรียญนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคานิดนึงนะครับราคาอาจจะไม่สูงนะครับเพราะว่าราคาซื้อขายในกลุ่มก็มีการปรับลดลงมานะครับผมอยากจะแนะนำนิดนึงนะครับช่วงนี้ ราคาถือว่ามีการปรับลดลงมาในเหรียญหลายๆรายการนะครับถือว่า น่าจะเป็นช่วงในการ เป็นช่วงแบบของนักสะสมอ่ะของคนที่เพิ่งเริ่มแล้วก็อยากจะซื้อเหรียญอ่ะช่วงนี้นะครับเป็น น่าจะซื้อเหรียญเก็บนะครับเพราะว่าราคามีการปรับตัวลดลงนะครับหลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายก็น่าจะเห็นนะครับว่าราคาเป็นยังไงนะครับเหรียญก็มีการปรับตัวลดลงนะครับก็อยู่ที่มุมมองนะครับผมมาแนะนำเฉยๆนะครับไม่ได้แบบต้องซื้อเก็บไม่ใช่นะครับก็คือลองเช็คราคาแต่ละช่วงนะครับมันจะมีช่วงลง แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นไปอีกนะครับมันเป็นอย่างนี้ก็ ถ้าใครเล่นเหรียญมาหลายปีก็จะรู้นะครับมันไม่ได้ลงตลอด <coughs> มันไม่ได้ขึ้นตลอดนะครับมีขึ้นมีลงนะครับอันนี้รับซื้ออยู่ตอนนี้นะครับเหรียญละ 25-30 บาทนะครับคุดตรงสภาพผ่านการใช้งานนะครับ 25-30 นะครับส่วน คุดเฉียงนะครับสภาพผ่านการใช้งานซื้อราคาไม่สูงนะครับ13 บาทนะครับ13-15 บาทนะครับคือแจ้งราคาตรงๆเลยนะครับใครที่พอจะขายได้ หรือว่าพอใจในราคาก็ส่งมาขายได้นะครับราคาไม่สูงนะครับหรือว่าจะลองสอบถามหลายๆช่องดูก่อนก็ได้นะครับ มาดูรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ที่แพงกว่านะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับแล้วก็ พบเจอได้จริงพบเจอกันเรื่อยๆในระบบหมุนเวียนนะครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตมาเมื่อปีพ.ศ. 2550 นะครับเหรียญไม่กี่ปีนะครับแต่ว่า ได้รับความนิยมนะครับมีรูปครุฑแบบนี้นะครับอันนี้ก็รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละ100นะครับเหรียญละ100นะครับเริ่มต้นนะครับที่เหรียญละ100นะครับไม่ใช่ว่าซื้อเหรียญละ100นะครับอันนี้ผมต้องไปดูราคาอีกทีนึงนะครับว่า ผมซื้อ130หรือ140นะครับนี่นะครับก็ได้มาอีก6เหรียญนะครับก็เดี๋ยวก็โอนเงินนะครับยอดเงินประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับอันเนี้ยแค่เนี้ยประมาณ1,000 กว่าบาทก็เพื่อนๆ ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับว่า มันมีมูลค่าเพิ่มเหมาะ น่าสนใจในการเก็บสะสมหรือเปล่านะครับแต่ว่าการเก็บสะสมแนะนำอีกแล้วนะครับแนะนำอีกนิดนึงการเก็บสะสมนะครับถ้าใครที่จะเก็บสะสมไม่ซีเรียสอะไรนะครับคือเก็บได้หมด นะครับแต่ว่าถ้าใครที่จะเก็บเพื่อเก็งกำไรในอนาคตอาจจะเก็งกำไร <coughs> ระยะสั้นหรือระยะยาวก็แล้วแต่นะครับต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับเหมือนว่าเก็บสักอาทิตย์หนึ่งขายอะไรแบบนี้เราก็ต้องดูนะครับเก็บสักเดือนหนึ่ง <coughs> เก็บสักปี2ปีแล้วค่อยขายก็อันนั้นก็คือต้องเลือกรุ่นนะครับก็ต้องเลือกเก็บเพื่อที่จะเก็งกำไรนะครับอันนี้ก็แนะนำไว้นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับก็ <coughs> เดี๋ยวโอนเงินยอดนี้ก่อนนะครับแกะแล้วนะครับแกะทีละกล่องนะครับ <laughs> ยังมีอีกกล่องนึงนะครับอันนี้จากพิษณุโลกเดี๋ยว น่าจะได้แกะดึกๆสักหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ยอดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ อันนี้รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปดูข้อมูลนะครับอันนี้จากพิษณุโลกเดี๋ยวยังไม่ได้แกะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวแกะอันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวโอนเงินก่อนนะครับเดี๋ยวคุณลุงหรือว่าสมาชิกท่านนี้น่าจะเป็นคุณลุงนะครับเดี๋ยวจะรอนานนะครับก็โอนเงินก่อนนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับส่งมาขายได้จริงนะครับติดต่อได้นะครับทักมาแล้ว ก็ติดต่อได้นะครับฝากอีกนิดนึงนะครับฝากถึงช่องต่างๆที่ทำคลิปนะครับ คือทำคลิปแล้วนะครับมีคน <coughs> ดูคลิปของท่าน ก็ตอบไลน์เขาหน่อยละกันนะครับเพราะว่า <laughs> มันเหมือนกับผมต้องมาตอบไลน์หรือว่าอธิบายรายการเหรียญของช่องอื่นๆที่เขาไม่ตอบกลับนะครับหน้าปกคลิปก็บอกว่าติดต่อได้ทักมาเลยติดต่อได้มีช่องทางติดต่อให้ แต่ก็ไม่ตอบกลับนะครับเหมือนธนบัตรน่ะง่ายๆเลยธนบัตรส่งมาให้ผมดู ผมไม่เคยรับซื้อเลยนะครับที่ว่าที่มีโทษ 40,000 น่ะ โทษ 40,000 น่ะมันออกมาน้อยกว่าจริงผมรู้นะครับแต่ว่า <coughs> ผมไม่เคยทำคลิปรับซื้อเลยไอ้โทษ 40,000 หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับก็ เป็นช่องอื่นทั้งนั้น นะครับแล้วก็ส่งมาถามบอกว่า <coughs> ยังรับอยู่หรือเปล่านะครับผมก็งงนะครับส่งมาค่อนข้างจะหลายๆท่านนะครับยังรับอยู่หรือเปล่าผมมีโทษ 40,000 เนี่ย นะครับครูรับหรือเปล่านะครับผมบอกว่าผมไม่ใช่ครูนะครับผมไม่ใช่อาจารย์นะครับผมเป็นพ่อค้านะครับไม่ต้องเรียกผมว่าครูไม่ต้องเรียกผมว่าอาจารย์นะครับ <laughs> ก็ เรียกพี่เรียกน้องอะไรก็ได้นะครับซึ่ง คือทำคลิปออกมาแล้วก็ตอบกลับเขาหน่อยแล้วกันนะครับหลายๆช่องนะครับก็ ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับก็มันเหมือนกับ มาโยนภาระให้คนอื่นนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ